I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going crazy. Yeah.
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆน้องเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin และครูโด่ง Channel สำหรับช่องครูโด่ง Coin และครูโด่ง Channel หลักๆแล้วเราจะเป็นการแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับเรื่องเหรียญกษาปณ์ของสะสมรวมทั้งธนบัตรนะครับที่สำคัญจะมีการอัปเดตราคาที่มีอยู่ในกลุ่มของนักสะสมให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ทราบกันนะครับว่าปัจจุบันนี้ราคาแต่ละเหรียญแต่ละรุ่นราคาอยู่ที่เท่าไหร่แล้วก็บางครั้งก็จะมีการอัปเดตหรือว่ามีการรับซื้อเหรียญกษาปณ์นะครับเช่นดีกับในคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูโด่งจะมาประกาศตามหาเหรียญนะครับเหรียญ5บาทของในหลวงรัชกาลที่10นะครับปีพุทธศักราช2562 และ 2563 นะครับอยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องดูให้จบนะครับเพราะว่ารายละเอียดจะมีอยู่ด้านในนะครับและที่สำคัญก็มีโอกาสนะครับมีโอกาสที่เพื่อนๆพี่ๆน้องจะได้เห็นหรือว่าได้เจอเหรียญแบบนี้ถ้าเกิดมีเพื่อนๆพี่ๆน้องสามารถทักทายครูโด่งเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเรามารู้จักกับเหรียญคร่าวๆกันก่อนนะครับสำหรับเหรียญนี้สำหรับเหรียญของในหลวงรัชกาลที่10เนี่ยครับจะถูกผลิตมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2561 นะครับสำหรับเหรียญปีพุทธศักราช 2561 นี้เป็นปีแรกเพราะว่ามีการเปลี่ยนรัชสมัยนะครับจากรัชกาลที่ 9 มาเป็นรัชกาลที่ 10 นะครับจึงถูกผลิตมาตั้งแต่ปี 2561 62 แล้วก็ 63 ส่วนรายละเอียดด้านในนี้ครูโด่งคงขออนุญาตไม่พูดนะครับสำหรับคลิปนี้เพราะว่าอยากจะโฟกัสให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้เห็นเหรียญแบบนี้นะครับ สำหรับเหรียญที่ครูโด่งมาประกาศรับซื้อนะครับ มันแน่นอนอยู่แล้วครับถ้าเกิดเป็นเหรียญปกติทั่วไปนี่คงไม่ได้หากันง่ายๆแน่นอนแต่ว่าเหรียญที่ครูโด่งจะมาประกาศตามหานะครับครูโด่งให้ราคาสูงสุด 2,000 บาทนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเหรียญสวยนะครับอาจจะให้มากกว่านั้นนั่นก็คือเหรียญ2ปีพศเนี่ยนะครับพุทธศักราช 2562 แล้วก็ 63 สำหรับเหรียญ5บาทนะครับสำหรับเหรียญ5บาทนะโดยปกติแล้วถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องที่เป็นนักสะสมมือใหม่หรือว่าคนที่ยังไม่ทราบข้อมูลแล้วก็มีโอกาสได้เข้ามาดูครูโด่งนะครับโดยปกติแล้วนี่เหรียญที่เป็น เหรียญหมุนเวียนเนี่ยจะมีลักษณะคือหัวก้อยเนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามกันเห็นไหมเอ่ยนี่ครับผมทีนี้ครูโด่งเห็นมีอยู่ในกลุ่มของนักสะสมนะครับเขานำเหรียญแบบนี้ออกมาโชว์กันนะครับจะเป็นเหรียญกระสาบที่เป็นพระเศียรตรงนะครับเหรียญพระเศียรตรงรัชกาลที่10พระเศียรตรงนี่ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมีลองเช็คนะครับขอให้เป็นเหรียญ5บาทนะครับเหรียญ5บาทพระเศียรตรงเหรียญ5บาทพระเศียรตรงปีพุทธศักราช2562 แล้วก็63นี่ครูโด่งให้สูงสุด 2,000 บาทนะครับหรือว่ามากกว่านั้นแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีเหรียญ5บาทปี 2561 แล้วเป็นพระเศียรตรงและปัจจุบันยังหาที่จำหน่ายไม่ได้เนี่ยก็สามารถทักทายเข้ามาในแฟนเพจ Facebook ครูโด่งได้นะครับครูโด่ง Coin นะครับก็สามารถทักทายพูดคุยกันแล้วก็มาประเมินราคากันนะครับว่าอยู่ที่เท่าไหร่แต่ก็อยากจะบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องนะครับครูโด่งเป็นนักสะสมนะครับครูโด่งไม่ใช่พ่อค้าหรือแม่ค้าซื้อมาเพื่อกำไรนะครับบางคนบางท่านก็ซื้อมาเพื่อเก็งกำไรเนาะแต่ว่าครูโด่งซื้อมาเพื่อสะสมเพราะฉะนั้นการสะสมของครูโด่งเป็นการชอบโดยส่วนตัวนะครับก็เจียดเงินเดือนนี้แหละครับนำมาซื้อบ้างเดือนนึงก็ 2,000 บ้าง 3,000 บ้างบางทีก็ 4,000 แล้วแต่ว่าเราชอบนะครับก็คือเราต้องการที่จะเป็นคนรักเป็นคนชอบนะครับเหรียญแบบนี้สะสมแบบนี้นะครับก็เหมือนกับคนที่ชอบเล่นพระนะครับสะสมพระก็ซื้อมาเก็บเพราะว่าใจรักนะครับมีความสุขก็ยังดีกว่าไปกินเหล้าสูบบุหรี่เที่ยวเนาะโดยเฉพาะช่วงนี้ใครไปเที่ยวผับเที่ยวเล้าระวังด้วยดูที่เดือดร้อนกันหมดเลยแม่พูดไปพูดมาเข้าเรื่องนี้อีกยังไงก็ช่วงนี้เป็นช่วงสงกรานต์นะครับขับรถกลับรถกลับบ้านยังไงก็มีสตินะครับถ้าเกิดง่วงก็จอดพักนะครับแล้วก็ระวังเรื่องโรคระบาดกันเอาไว้ด้วยนี่คือข้อมูลดีๆที่ครูโด่งอยากจะมาบอกกล่าวเล่าความให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องนะครับยังไงก็ลองเช็คดูนะครับสำหรับเหรียญแบบนี้ถ้าเกิดมีนะครับโดยเฉพาะเพื่อนๆพี่น้องที่เป็นพ่อค้าหรือแม่ค้าที่มีโอกาสได้ดูได้ชมของครูโด่งนะครับอย่างน้อยเวลาเงินทอนหรือว่ามีใครจ่ายมานี่ก็สามารถตรวจสอบได้นะครับอย่าลืมนะครับเหรียญพระเศียรตรงเหรียญ5บาทพระเศียรตรงนะครับพระเศียรตรงเหรียญ5บาทรัชกาลที่10พระเศียรตรง2562และ2563นะครับราคา 2,000 บาทหรือมากกว่านั้นถ้าเหรียญสวยนะครับแต่ถ้าเกิด 2561 นี่อาจจะลดลงมานิดนึงเพราะว่าเริ่มมีคนเจอได้ค่อนข้างเยอะแล้วนี่คือข้อมูลดีๆที่ครูโด่งนำมาบอกกล่าวเล่าความให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องที่เป็นนักสะสมมือใหม่แล้วก็เพื่อนๆพี่น้องที่เป็นแฟนคลับกันนะครับครับผมวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับครับผมวันนี้มีเพียงเท่านี้สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now.